โหนพี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
อือฮึ
มันมีแท็กซี่อยู่คันหนึ่งใช่ปะ
อืม
ให้บริการผู้โดยสาร แล้วทีนี้เนี่ยแท็กซี่มันเต็มหมดเหลือคันนี้คันเดียว คนญี่ปุ่นกับคนสหรัฐอ่ะก็นั่งแท็กซี่คันเดียวกัน แต่สองคนนี้เป็นวิศวกรเก่งมาก ขับรถผ่านตึกใบหยก คนอเมริกาถาม ตึกเนี้ยใช้เวลากี่ปีสร้าง ถามแท็กซี่ แท็กซี่ก็ตอบว่า โอ้โห น่าจะ5-6 ปีอยู่ครับ ตึกสูงขนาดนี้ คนอเมริกาบอกว่า โอ้ย ถ้าเป็นที่อเมริกาบ้านเรานะปีเดียวก็เสร็จแล้ว โอ้ญี่ปุ่นขิงทับเลย ญี่ปุ่นบอกว่าที่บ้านเราเทคโนโลยีสุดยอด 2 เดือนเสร็จแท็กซี่ก็ไม่คิดอะไร เสร็จปั๊บก็ขับไปเรื่อยๆใช่ไหมผ่านตึกมหานคร คนญี่ปุ่นก็ถามว่าตึกเนี้ยประเทศนายใช้เวลาสร้างกี่ปี คนขับแท็กซี่บอกโหตึกสูงขนาดนี้ก็น่าจะ10 ปีมั้งครับ
อืม
คนแท็กซี่ก็ไม่แน่ใจตอบผ่านไปอย่างนี้ คนญี่ปุ่นก็บอกว่าบ้านเราเนี่ย6 เดือนก็เสร็จแล้ว คนอเมริกาขิงทับเลย ตึกแค่เนี้ยบ้านเราเดือนเดียวก็เสร็จ ขิงไง คนขับแท็กซี่ก็ไม่คิดอะไร
อืม
ขับไปส่งผู้โดยสารถึงสนามบินสุวรรณภูมิ คราวนี้คนญี่ปุ่นกับคนอเมริกาถามพร้อมกันเลยว่า สนามบินเนี้ยประเทศนายใช้เวลาสร้างกี่ปี
อืม
คนขับแท็กซี่บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจแต่เมื่อเช้าผมขับผ่านมายังไม่มีเลยครับ
เอาบ้างเอาบ้างขิงบ้าง
<laughs>